อ่ะ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ตามฝันนะครับ ตามฝันต่อก็คือ ก็จะมาทำ ทุเรียนเข่งนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า เป็นการอนุบาลนะครับ ต้นกล้า นะครับ ของทุเรียนเข่ง เพื่อให้มันมีอายุนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่นี้คืออากาศนะครับ ค่อนข้างร้อน ผมทดลองปลูกแล้วนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ลองสลับกันดูนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าต้นต้นใหญ่นะครับ จะมีโอกาสรอดสูงกว่านะครับ อันนี้อันนี้ซื้อมาจากกันทะลักนะครับ อันนี้โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ นี่ก็คือ จากร้านเพื่อนนะครับ อันนี้ก็ต้นต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ ก็ประมาณสักห้าหกสิบเซน นะครับ เราก็จะมาอนุบาลลงตะกร้าไว้สัก สองเดือนสามเดือนนะครับค่อยไปปลูกนะครับ เพื่อให้ต้นมัน มีความแข็งแรงนะครับ อุปกรณ์ก็มี นะครับ เหมือนเดิม อ่าก็คือตะกร้าที่เป็นรูรูนะครับ นี่นะครับ เป็นรูแล้วก็สแลนนะครับผ้าสแลนเก่าๆนะครับ เหตุผลที่ใช้สแลนเนื่องจากว่าอีตัวสแลนเนี่ยก็คือปกติแล้ว อ่าพวกบอนต้นไม้เขานิยมใช้นะครับ ทีนี้ อีกอย่างนะครับก็คืออันนี้ขุยมะพร้าวนะครับ เอามาลองนะครับเอามาลองก้นตะกร้านะครับ เพื่อเพื่อให้มันดึงความชื้นนะครับ สแลนก็ตัดให้พอดีนะครับกับ ตัดให้พอดีกับตะกร้านะครับ ตัดให้พอดีตะกร้า วันนี้พิเศษนะครับ พิเศษนะครับ มีดินแดงนะครับอ่า มีดินแดงด้วยนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ใช้ดินแดง นะครับ ดินจากกันทะลักนะครับ นี่นะครับ นี่ดิน อ่าดินดินนะครับ นี่นะครับดิน อันนี้ก็ซื้อมาจากกันทะลักนะครับ นี่นวัตกรรมใหม่นะครับ ดินแดงภูเขาไฟนะครับ ดินแดงภูเขาไฟนะครับถุงละยี่สิบบาทนะครับ ก็จะมาเอามาลองก้นนะครับ อ่า เพื่อให้ มันมีธาตุอาหารที่เหมาะสมกับมันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าทุเรียนมันชอบ ดินแดงนะครับ จริงๆแล้วก็มัน ดินแดงมันมีเขาเรียกว่ามีมีธาตุอาหารนะครับ ที่เหมาะ กับอันนี้มากกว่านะครับ จากนั้นก็ค่อยเอาเอาถุงมาวัดดูนะครับ นี่พอดีนะครับ หรือว่าพอดีกะว่ามันยุบมันก็จะลงมาหน่อยนะครับ เอา เวลาเรายกไปปลูกก็ยกไปปลูกทั้งตะกร้าเลยนะครับนี่ ผมก็จะยกไปปลูกทั้งตะกร้า อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักพอ พออ่า กากมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนี่นะครับมันก็จะย่อยมันก็จะยุบนะครับตัวกากมะพร้าวนี่มันจะดึงความชื้นนะครับแล้วไปเก็บความชื้นไว้เวลาเรารดน้ำลงไปนะครับก็จะ มันก็จะเป็นตัวดูดความชื้นเก็บ ดึงดึงเพื่อให้เกิดความชื้นแล้วก็ทีนี้รากทุเรียนก็จะแทงลงไปนะครับ หลายหลายคนเป็น อ่ามีความคิดว่า นะครับรากทุเรียนเนี่ย อ่าเป็นรากอ่อนไหวนะครับเมื่อไปชนมันจะบิดไม่ใช่นะครับเพราะว่าเทียบก่อนมันทำดูแล้ว ก็คือมันทะลุตะกร้าลงไปเลยนะครับอ่าทีนี้ อ่า ต่อไปนะครับ ก็ เตรียมต้นพันธุ์นะครับก็คือกรีดกรีดก้นถุงเลยนะครับ ถ้ามีรากขดก็ก็ตัดนะครับเพราะอยู่ในตะกร้า ตัดได้นะครับ ทุกครั้งก็คือ ในการทุกครั้งก็คือมันจะมันจะตัดอยู่แล้วนะครับราก เพื่อเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ตัดนะครับ ถามว่าต้นนี้มีไหม อ่าก็ก็ดูนะครับอ่านี่อันนี้ไม่มีนะครับ รู้สึกว่ายังไม่มีอ่ามีมีกระรากที่ยังไม่แตกนะครับ อ่ากำลังจะมีรากมีแทงอันนี้ใช้ได้นะครับ ถือว่าเหมาะเหมาะนะครับ จะตั้ง ตั้งลงไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ ตั้งอย่างนี้นะ เอียงบ้างไม่เอียงบ้างไม่เป็นไรนะครับทีนี้ วันนี้ก็คืออ่าผมจะใช้ดิน ดินจากขุยไผ่นะครับนี่ อ่าดินจากขุยไผ่ นะครับ เอามา เป็นตัวประสานนะครับอ่าเขาบอกว่าเพราะว่าในดินดินขุยไผ่มันจะเป็นดินที่มีเขาเรียกว่า มีความ อ่าร่วนซุยนะครับ มากกว่าดินทรายนะครับดินทรายจะเป็นดินลักษณะเขาเรียกว่าแน่นนะครับคือคือคือเราจะทำให้มันให้ดินมันไม่แน่นนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยชอบดินแน่นๆนะครับ ทานนะครับกรีดถุงออกเศษอ่า เสร็จอย่างนี้แล้วครับเราค่อยๆอ่าค่อยๆเอาดิน ดินขุยไผ่ลงนะครับข้างๆครับ ขั้นตอนนี้ช้าๆหน่อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ อ่า สาเหตุที่เอาสแลนมามาใช้นะครับเนื่องจากว่าดินดินสแลนนะครับมันจะเป็นตัว ตัวกันดินด้วยนะครับในตะกร้าเพราะว่าผมใช้ตะกร้าที่เป็นเขาเรียกว่า ลักษณะตะกร้าที่เป็นเป็นช่องตาใหญ่นะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันไหลออกนะครับอ่าทีนี้ดินขุยไผ่มันก็จะ จับกันเป็นก้อนนะครับเป็นเม็ดๆนะครับ ไม่ละเอียดมากนะครับนี่ เพราะมันมาจากต้นไผ่นะครับจะมีราก เราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ ทั้งรากทั้งอะไรอ่า ยังยังสู้ต่อนะครับเพื่อนๆกับทุเรียน นะครับ ผมยังไม่ยอมแพ้นะครับ มันต้องมีนะครับสักวัน นะครับถ้ายอมแพ้ก็เท่ากับว่า เราแพ้มันนะครับ แต่ถ้าเรายังสู้โอกาสที่เราจะ สำเร็จนะครับก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้น ต้องสู้นะครับ อ่า ถ้าถ้าเราจะตามฝันนะครับ ถ้าเลิกเมื่อไหร่ก็แพ้นะครับเพราะนั้น เลิกไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับ แบบนี้เลิกไม่ได้ ต้องสู้ต่อไปนะครับผม อ่า มันก็จะมีอินทรีย์วัตถุเยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของดินขุยไผ่ก็คือ อินทรีย์วัตถุมันเยอะนะครับผม ก็จะเหมาะมากอ่าเรียบร้อยนะครับเนี่ย ก็เขย่าหน่อยนะครับเพื่อ อ่านี่นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นว่า ใช้ดินแดงนะครับเป็นตัวรอง รองก้นหลุมในตะกร้า จากนั้นก็ เอาดินขุยไผ่นะครับ เพื่อให้เกิดความร่วนร่วนซุยนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าทุเรียนมันหากิน หน้าดินนะครับเพราะหน้าดินต้อง ต้องร่วนซุยนะครับ เรียบร้อยครับผมอ่านี่คือ ทุเรียนกระถางนะครับ อ่า